ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาทำการเล่นตัวสาย skill Outrage นะครับ Extreme Speed กับ Outrage นะครับของตัวไคริวนะครับ ตัว Extreme Speed เนี่ย มันจะทำการ พุ่งไปหาศัตรูนะครับแล้วก็สร้าง damage แล้วก็ ทำการ stun ศัตรูนะครับ แล้วก็จะ reset cooldown ของ skill Multi Care เรื่องไงเนี่ยผมไม่แน่ใจ skill เนี่ยครับ เป็น skill ที่ทำให้เราได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่สาย Extreme Speed จะเป็นสายที่ พุ่งเข้าไปพุ่งชนเลยนะครับคือ ถ้าเขาไม่ตายเราก็ตายเองนะครับเพราะมันไม่มี skill หนีนะครับ บวกกับ skill Outrage นะครับ เมื่อเรา buff ตัวเองเนี่ยก็จะทำให้เราตีระยะใกล้นะครับไม่ได้ตีระยะไกลเหมือนตอนแรกเนาะ แล้วก็ทุกการโจมตีนะครับจะกลายเป็น Boost Attack นะครับ แล้วก็จะลด cooldown skill 2 skill นี้เลยนะครับเพราะว่า Boost Attack ของตัวไคริวน่ะมัน ลด cooldown อยู่แล้วนะครับ พอ Outrage ตีเป็น Boost Attack ปุ๊บก็เลยลด cooldown ทั้ง2 skill แบบทันทีเลยนะครับ เมื่อ buff skill นี้นะครับก็จะได้ความเร็วโจมตีขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ และเมื่ออัปเกรดเนี่ยก็จะทำให้ เอฟเฟกต์นี้อยู่นานขึ้นนะครับ แล้วก็กันสถานะได้บ้างนะครับ แล้วก็ item นะครับ item ของตัวไคริวนะครับใส่ได้ทั้งสองสาย skill นะครับ item set เนี่ย คือถ้าใครเข้าไปแล้ว ไม่แน่ใจจะเล่นสายไหนนะครับก็ set item แบบนี้ไปได้นะครับ อันแรกก็เป็น Muscle Band นะครับเอามาช่วยให้เราโจมตีไวขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็ใช้ได้ทั้ง สาย Dragon Dance แล้วก็สาย Outrage นะครับ เพราะว่าทั้งสองสายเนี่ยต้องการความเร็วโจมตีทั้งคู่นะครับ แล้วก็ Focus Band นะครับ อันนี้จะมาทำให้เราถึกขึ้นนะครับทำให้เราตายยากขึ้นนะเพราะมันได้ Defense นะครับแล้วก็ได้เด้งเลือดตอนที่เราใกล้ตายนะครับและสุดท้ายก็เป็น Buddy Barrier นะครับ แต่ใครจะเอาไป adapt ใช้ยังไงก็ได้นะครับ คือบางคนก็จะใส่อันนี้เป็น Scope Lens นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Score Shield ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับของผมก็จะเล่นแบบสายเน้นถึกนะครับ เน้นยืนนานนะครับเพื่อทำ damage โอเคครับทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวไคริวนะครับทั้ง item แล้วก็ skill นะครับต่อไปเราก็ไปดูภายใน gameplay นะครับว่าสาย Outrage เนี่ยเขาเล่นกันยังไงแล้วก็เล่นประมาณไหนนะครับแต่ว่า ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ เรามาเล่นตัวไคริวกันนะครับวันนี้ผมจะลองเล่นสาย Outrage ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น rank Master นะครับลง rank เลยครับ เรามาลองเอาไคริวลง rank กันบ้างนะครับ อันนี้ Master ประมาณ 1,500 นะแต่จริงๆก็ไม่ค่อยต่างกันครับ Master 1,500 1,100 สามารถเจอ Veteran ได้หมดครับ Dragon Brain นะครับพยายามใช้ก่อนที่จะแบบ เพื่อติด passive นะครับใช้เพื่อติด passive เนาะ อันนี้เรามากับ Attacker นะครับซึ่งกำลังจะตายแล้วนะ โอ้ผมเล็งผิด ผมจะเล็ง creep เขาซะหน่อย โอ้เราโดนแย่งหมดเลยเหรอ บานะเขาเกิดอยู่นะครับนั่น วิ่งไปแล้ว ใช้เจกไปแล้วนะครับ เซราร่ามาแก๊งน่าจะได้เรื่องอยู่นะ แต่ Attacker ผมไปไกลจังเลย จะตายไหมเนี่ย ไม่โดนนะครับ นกเข้ามาน่าจะตายแล้ว Attacker ผมเนี่ย เรียบร้อย เราตีดูดเลือดเราตีดูดเลือดตีเขาเข้าไป เลือดเราไม่ลดเลยนะครับ ฆ่าได้ไหมเซราล่า stun หน่อย โอ้โหไม่ได้ เซราตอนนี้โดน nerf ไปเยอะมากนะครับ เป็น Extreme Speed นะครับ เพื่อมา stun ศัตรูเนาะ ถ้า stun เข้าไปแต่ผมจะตายเองวะ จะตายแล้วจะหนีรอดหรือเปล่า Focus Band เด้ง ดูดเลือดได้ เขาเกือบตายแล้ว ตอนเป็นฮาคุริวนะครับ passive เราจะตีเป็นสองธาตุเนาะ ธาตุสายฟ้ากับธาตุ น้ำนะครับ เขาจะชูดเหรอ ชูด9คะแนน เอาตันได้นะ เกือบตายเนี่ย Focus Band เขาน่าจะเด้งนะครับ โอ้ย frame rate ตก เครื่องผมเวลา frame rate ตกแล้วมันเดินกลับไม่ได้ โอ้เหลือ35แล้ว เลือดไม่มีนะครับอาจจะโดนโถมได้เนี่ย คราวนี้เราก็ต้องเล่นในร่างนี้ไหมโอ้ยเยอะเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะเกินไปแล้ว ผมพยายามจะยื้อเขาไว้นะครับ เขาจะตายแล้ว เกือบตายแล้วตัวคาบิคอนอะ ชูเข้าไปชูเข้าไปตายแล้ว สตาร์ทได้นะไม่ทันนะ หายไปนะ เอสเปิร์น เอสเปิร์นเกือบโดนครับ โอ้เราเวล8แล้วครับเราได้เต่า ทีนี้เราก็จะไล่ตบได้นะครับ แต่ระวังถ้า Outrage หมดตอนกลางคันนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ใช้ท่าไฟก่อน เราจะตบ เพื่อเอาโรตอมได้หรือเปล่า ผมจะตายแล้ว โหโดนซีซี ซีซีโคตรเยอะ โฟกัสแบนเด้งนะครับ คือผมอยากจะรอ ulti มากเลย ถ้าผมฆ่าเขาได้สักตัวหนึ่งน่าจะ ulti ทันนะครับ ได้ไหม อัพแล้วนะแต่ว่ากดไม่ทันนะครับ จีนกผลักเมโลตอมไม่ได้เหรอ จริงมันต้องผลักได้ไหมเหรอ รู้ว่าติดแล้วก็ไม่รู้ อามาโจเขากำลังจะไปเทรดล่างแต่ว่าไม่น่าได้แล้วนะเพราะว่า ไม่มีลูกบอล เขาจะโถมหรือเปล่าเพราะว่ามีแค่19คะแนนนะครับ โห เยอะโคตรเยอะโคตร อันติเลยละกัน ตบเขาได้ไหม โอ้โหจะตายหมดแล้ว ตายไปหนึ่ง ได้ไหม หาวมันตีมันโอเค ฆ่าไปได้นะครับ เฮ้ยโอ้โหเอสเบิร์น เอา5ลูก เตะแทน40ลูก สุดยอดไปเลย นี่คือข้อดีของไคริวนะครับ ultimate ของเขาเนี่ยคือ damage เท่ากันหมดนะครับไม่ว่าระยะใกล้หรือระยะไกลนะ แต่ว่าถ้าใช้ใกล้ๆอ่ะมันก็จะ reset มาได้ไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าใช้หนีไกลๆก็หมดหลอดนะครับ ต้องเก็บนาน เราน่าจะได้เต่านะครับเนี่ย ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเต่า ตีไวนะครับ เอาไหมเนี่ยสองตัวนี้ ไม่น่าได้นะครับ แต่ผมจะแย่งหมีเขา มีใครมาช่วยไหมนะซีซีเขาเยอะเหลือเกิน คาบิคอนไปชูดแล้ว สตันได้แต่ว่าหลับ โอ้เขาหนีหมดเลยครับ คาปิคอนเรามันสายตบอ่ะน่าจะตายแล้วล่ะ เราอาจจะต้องรอการล่างนะเพราะเขาน่าจะเทมาล่างอยู่ ไม่รู้ว่าจะกันได้หรือเปล่านะครับแต่ว่ามีเลือดอยู่นะ แต่น่าจะเป็นอันสุดท้ายเอ้ย จะตีโอ้โหชูดได้เหรอ ผมตีไม่ทะลุเกาะอะ คาปิคอนหาวใส่มันตีโอ้โหหาวช้าขึ้นไปแล้ว เราน่าจะตามไม่ทันนะครับเนี่ย คือผมไปดักหน้าซะ ดักสกายแต่ตบตายอยู่ ได้คิวไปนะครับ เวล12แล้วครับ โอ้โหบานะ เอาเขามีอันติ โอ้โหอันติเยอะมาก อันติเราไม่มีเลยเราน่าจะตายครับ น่าจะตายคู่ครับเยอะขนาดนี้ ซีซีทีมเขาเยอะมากครับ เทเซเลน่าก็อามาโจก็ยังไม่ช่วยอะไรเลยนะครับแล้วก็เข้าไปตายนะครับ สุดยอดไปเลย กดแพ้สักหนึ่งที เล่นอย่างนี้ เข้าไปตอนเพื่อนตายหมดแล้วนะ ผมอยากจะอันติเข้าไปลาแต่ว่าไม่น่าทันปะเนี่ย เขาจะชูดได้ด้วย เรามาตีเต่ากันได้ไหมครับเนี่ย ผมว่าเราจะโดนลุมตายเอานะ เพราะว่าทีมเราไม่มานะครับ ถอยดีกว่านะครับ จะเข้าจริงเหรอเซราร่ามาแล้วอ่ะ โดน เดี๋ยวจะตายเอา เพราะว่าฟิเซอร์เกิดนะครับ เฮ้ยเขาตายหมด ข้างเราก็กำลังจะตายหมดหรือเปล่า แต่ข้างเราได้เปรียบลูกบอลอยู่นะครับเนี่ยได้เปรียบคะแนนอยู่ ยังไม่ค่อยอยากจะเปิดเท่าไหร่นะครับ อาจจะตีล่อๆเข้ามาได้นะครับ เวล13นะครับ ทีนี้เราก็จะกันซีซีเยอะขึ้นนะครับ ผมอาจจะต้องฆ่านกก่อนหรือเปล่า โอ้โห อะไรวะเนี่ย มัวหมด จะตีใครก่อนดีเนี่ย ตีวงกลาง วงกลาง โอ้โห ได้เสียฟิเซอร์นะครับ แต่เราจะต้อง ฆ่าเขา โอเค ไปชูดสวนแล้วกันครับ ตัดสินใจมาชูดสวนนะครับ เพราะว่าเราไปกันไม่น่าไหวนะ ให้เซราล่ากับอามาโจ ชูดไปครับ พอเขามีสกอร์เร็ว เราก็กันป้อม ยื้อไม่ให้เขากลับครับ อย่างน้อยๆมันก็กลับไปคนเดียวแล้ววะ ตายดิ ตายช้าตายยาก นกก็ตายอีกตัว เขาจะชูดได้หรือเปล่า ชูดไป6คะแนนนะครับ เรียบร้อย หมดเวลา โอ้อามาโจชูดได้อีก26นะครับ
3, 2, 1. Time's up.
โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวไคริวนะครับ เป็นสาย Outrage นะครับ สายนี้เป็นสายที่ค่อนข้าง เข้าสุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าไม่สุดเราก็จะตายเองนะครับ เพราะมันจะ เมื่อเรากดสกิล Extreme Speed เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไม่มีสกิลหนีนะครับ เว้นแต่เราจะ ulti หนีนะ ซึ่งผมก็เคยทำอยู่นะครับ damage ก็เยอะมากนะครับ แต่แค่ว่าเราก็โดนรับ damage เยอะเหมือนกัน โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ สาย Outrage นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ